ไหนบัวเนี่ยให้มารอตั้งนานแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิไปไหนแล้วให้พวกเรามารอทำไมเนี่ย
บัว
พี่บัว
บัว
พี่บัว แล้วเดินผ่านพวกเราไปไหนเนี่ย
บัว
พี่บัว พี่บัว
บัว
พี่บัว
เอ้าแล้วมาอยู่ตรงนี้กันได้ไงอ่ะ
ก็ตามพี่บัวมาไง
แล้วจะตามมาทำเพื่ออะไรเห็นนัดเอาไว้ว่าจะอยู่หน้าบ้านลุงพันธุ์ไม่ใช่หรอ
ก็ใช่นะสิ
แล้วพี่บัวรู้ตัวไหมว่าพี่บัวเดินเลยมาแล้ว
จริงเหรอ
ก็บัวมัวแต่เล่นโทรศัพท์ยังไงล่ะ
โอเคโอเคงั้นไปที่สนามกันดีกว่า
เนี่ยเดี๋ยวก็ไปเดินตรงนู้นใช่ไหม ใช่
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บว่ะ
โอ๊ยพี่บัวพี่บัวก็มัวแต่เล่นโทรศัพท์เนี่ยไม่ล้มได้ไงล่ะ
หยุดพูดกันจะต้องช่วยพี่บัวก่อนเร็ว
ช่วยก่อนไม่ไหวแล้ว
มาเร็วเร็วโอ้ย
โอ้ย
ไม่เบาเนี่ย
เอาโทรศัพท์มา เอาโทรศัพท์มา
เดี๋ยวลุกขึ้นก่อนเถอะลุกขึ้นก่อน
ของโทรศัพท์นี้พี่บัว
โอ้ย ทั้งตัวหมดเลยเนี่ย
โถ่
ที่พี่บัวล้มมันไม่ใช่เพราะโทรศัพท์หรอกพี่บัวแค่สะดุดล้มเฉยๆอย่าไปโทษโทรศัพท์ดิ
ไปร้านนี้กันดีกว่าบัวมาแล้ว
พี่ครับไปแล้วพี่บัว
เฮ้ยบัวระวังดิ เมื่อกี้ก็ล้มไปแล้วน่ะ
นี่หน้าเขาได้กันอย่างนี้
ไหน
เอาพี่บัวไม่คิดจะเล่นสักหน่อยเหรอเนี่ย
เอ็นกระเอ็นกระ
เอ้ยยะยะ
พี่ได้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 
ทุกคนเสร็จหรือยังอ่ะไปกินขนมกันเถอะหิวแล้ว
เออเหมือนกันปะ
ไปครับ
ไปตั้นข้ามถนนไปฝั่งนู้นกันดีกว่ามาเร็ว
ไปครับ
รีบเดิน ดูรถด้วยนะ
เฮ้ย มาดูตาม้าตาเรือเลย
ใครกันแน่ก็เธอแหละมัวแต่เล่นโทรศัพท์ฉันก็ขับรถอยู่ดีๆนะบัว
พวกแกแหละไม่ยอมดูแต่ว่าตาเรือ
อะไรอ่ะเธอก็ไม่
ฉัน
โอ๊ย
ดูบ้างเลยอ่ะ
เธอจะทำไง
อยู่ทะเลาะกันโอ้ยจะมาทะเลาะกันกลางถนนอย่างนี้ไม่ได้นะไปเข้าบ้านกันดีกว่าไหนๆก็มาแล้วแก
โอเคโอเคไปไป
ไป
ไปบัวมาเร็ว
โอ้
อ๋อเกือบไปเลยเห็นไหมเมื่อกี้อ่ะเกือบชนบัวไปเลย
นั่นน่ะสิก็บัวมัวแต่
เนี่ย
ใช่
เล่นมือถือ
ใช่
มันไม่ใช่เพราะมือถือเพราะรถ
ใช่
อืมพูดอะไร
อ่ะอยู่เถียงกันมากินขนมกันดีกว่ามะ ไหนๆก็ไหนๆละนี่อ่ะแกะได้ละ
นี่ครับ
เอาบัว
บัวเนี่ยเกือบไม่ได้กินเลย
เออขอโทษ
เสีย
ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
A few moments later.
โอ้ยโอ้ยเจ็บอ่ะ
มาเล่นกันต่อ
โอเค
ก็เล่นมาตั้งอะไรซีกันสามคนเลย
ไง
1 2 3 ตืดตืดอ๋อ
1 2
นิ้วตก
ยังไงเนี่ย บัว เฮ้ยบัว บอกแล้วให้ระวังโถ
เล่นในมือถือ
ก็แกเอามาวางตรงนี้ทำไมที่ฉันนั่งอ่ะ
แต่แกอะมัวเล่นแต่มือถือไม่ดูอะไรเลยว่าเขาวางอะไรตรงไหน
ก็แกเป็นคนวางให้ดูที่อ่ะ
เออฉันถึงวางไม่ถึงแต่แกก็ทวนดูไหมว่าตรงไหนมันต้องตั้งตรง
ใช่ใช่ใช่
อยู่ทะเลาะกันอยู่ทะเลาะกันผิดทั้งสองนั่นแหละแกก็ไปวางตรงที่บัวนั่งบัวก็ไม่ยอมดูก่อนจะนั่ง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แกก็ผิดเอาผ้ามาเช็ดรอยเร็ว
ไปเลยเอาผ้ามาเช็ดเลย
บัวเข้าไปเช็ดเลยแกทำเอง
ไป
ถูก
แก
เลย เฮ้ย
โอ้ย วันนี้ไม่มีใครเลยเนาะ
ใช่วันนี้สนามเด็กเล่นว่างมากเลยอ่ะพี่นา
ใช่
วันนี้ว่างมากเลยถ้างั้นสนามเด็กเล่นนี้ก็ต้องเป็นของเรา
เย้ไปทุกคน
เย้
ไป
ลงมาเร็ว
โอ้ยพี่นา
เฮ้ยลงมาเร็วแก
โอ้ยลงยังไงเนี่ย
ลงมาเลย
อ๋อโอ้ยโอ้ย
แกใจะเย็นนะ
โอ้ยเจ็บ
ท่าดีๆมีไม่ลงฉันลงบ้าง
ว้าวว้าว โอ้ยพี่บัวโดนแขนผมเลย
อะไรมาว่าพี่บัวเนี่ยนี่ใต้นั่นแหละไม่ดูตามมาตาเรือเลยคนมันนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่มาชนเฉย
นี่บัวแกหยุดเล่นโทรศัพท์สัก1 นาทีได้ไหม
ใช่พี่บัวนี่พวกเรามาเล่นกันที่สนามพี่บัวก็แต่เล่นโทรศัพท์
ถึงแม้พี่บัวจะเล่นโทรศัพท์อะพี่บัวก็เล่นได้นะไม่เชื่อที่พี่บัวเล่นให้ดู
เออเล่นเลยเล่นเลยถ้าจะเล่นสไลเดอร์จะเล่นโทรศัพท์ได้ไง
ได้อยู่แล้วแหละจะเล่นให้ดู
นี่ใจเย็นนะอย่าทะเลาะกันเลย
แสดงให้ดู ว่าสามารถเล่นโทรศัพท์ระหว่างเล่นนี้ได้
ใจเย็นบัว
จะเล่นให้ดู โอ้ยโอ้ยเจ็บอ่ะ
เฮ้ยบัวบอกแล้วให้ใจเย็นๆ
โอ้ย โอ้ย เจ็บอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบัว
พี่บัว
ช่วยด้วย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 
เฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้ย โอ้ยเจ็บอ่ะ
บัว บัวเป็นไรไหมบัว
โอ้ยบัว
บอกแล้วไงว่าอย่าเล่นโทรศัพท์เวลาเล่นอะไรแบบนี้มันอันตราย
ใช่
อย่าเพิ่งด่าฉันได้ไหมช่วยฉันกอดเอวจะหักแล้ว
โอเคมาทุกคน1 2 3
โอ้
ยโอ้หนักกว่าเดิมอีก โอเค
ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว
ไป โอ้ขอโทษ จริงๆแล้วโอเคไป
ตอนแรกไม่ค่อยเจ็บ โอ้เจ็บมาก
ว่าอย่าเล่นดื้อบอกแล้วไงบัว
ใช่
เนี่ย
เลิกบ่นก่อน
ไม่ฟังเลย
เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าการที่เราเล่นแต่โทรศัพท์โดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะทุกคนและชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กับบัวด้วยกดติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ IG ต่อทางนี้นะคะทุกคนไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย